พ่อจะพาไปชุมพรครับ
ไปไหนอ๋อ
ไปชุมพรกับผมบ้างครับเพราะว่าที่นี่เขาก็มีอาหารอร่อยๆเหมือนกันนะเดี๋ยวจะไปคลายร้อนกับส้มจี๊ดโซดานะหนึ่งเดียวที่เอ่อเขาเรียกหลาดเลชุมพร
ค่ะ หลาดเล เออ
เออนี่
หลาดเล
พาไปเลยฮะหลาดเลอ่าวทุ่งมหาอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับที่เนี่ยเขามีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแบบหลากหลายเลย
หลาดเล อืม
แต่มีเพียงหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใครนั่นก็คืออะไรรู้ป่ะแป้ง
อะไรคะ
น้ำส้มจี๊ดโซดา
นี่
รสนี่แบบว่าเปรี้ยวซ่าอมหวาน
โอ้
นะแล้วก็หอมส้มจี๊ดมากๆเลยนะครับเพิ่มความสดชื่นในราคาเพียงแก้วละยี่สิบบาทเท่านั้น
ค่ะ
เหมาะเจาะแหมะแจะจริงๆในช่วงนี้ถ้าเดินไปในช่วงนี้อากาศร้อนๆใครก็ต้องกิน
ใช่ อืม
ใครก็ต้องหาเครื่องคลายร้อนแบบนี้นะฮะดื่มเข้าไปนะเออสดชื่นเลยอ่ะ
เนาะสดชื่นเลย อืม
ครูแอ๋วประภาดีสมุทรคุณครูเกษียณนะครับเขาบอกว่ามาเปิดร้านขายเครื่องดื่มแต่เมนูยอดฮิตนั่นก็คือน้ำส้มจี๊ดโซดานี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากอร่อยแล้วเนี่ยมันยังมีประโยชน์ก็คือมีวิตามินซีสูงกว่ามะนาวสิบเท่าแล้วก็มีรสเปรี้ยวนะครับ
อืม ค่ะ
ใช้ปรุงอาหารหรือว่าใส่เครื่องดื่มแทนมะนาวได้เลย
ใช
เออ่สรรพคุณข้างขวดเขาก็มีนะส้มจี๊ดอะ
ค่ะ มีอะไรบ้าง
มีนี่น้ำส้มจี๊ดผสมเกลือเนี่ยช่วยแก้ไอ
ค่ะอ๋อ
ขับเสมหะ <coughs> อะไรอย่างนี้แล้วก็ดื่มไปจะดีขึ้นแก้เสียงแหบเนี่ยตอนเนี้ยแบบเนี้ยแบบตอนเนี้ยเสียงแหบแบบเนี้ยกินเข้าไปน่าจะดีมากเลยชยา
นี่ ใช่ <laughs> ใช
ส่ว่นเปลือกมันนะฮะอย่าทิ้งนะคุณเพราะว่าเปลือกของมันเนี่ยช่วยขับลมได้อีกแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ช่วยย่อยอาหารได้ดีด้วย
อ๋อ ใช่กินถั่วก็ช่วยไหม
ค่ะ ช่วย
<laughs> ช่วย แต่ไม่ดีกินน้ำส้มเขาดีกว่า น่ากินกว่านะอ่ะไปชุมพรแวะเที่ยวหลาดเลนะคะ
เออ
ชิมน้ำส้มจี๊ดได้เปิดทุกวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสามทุ่มเลยค่ะ
นี่ไงวันนี้ไปกันดิ
อุยถ้าได้กินแล้วสดชื่น
วันนี้ไปได้เลยแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะครับแต่ต้องไปตอนบ่ายสามนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ใช่ไหมป่ะ
อืมฮะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง